โรงเรียนบ้านหนองตานา ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ตามจุดเน้น การพัฒนาคุณภาพการศึกษา 15 จุดเน้น ชุดที่ 18 ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2564 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 ด้วยความยินดียิ่ง จุดเน้นที่ 1 นักเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น อ่านออกเขียนได้ สื่อสารได้รู้เรื่อง คิดเลขเร็ว และคิดคำนวณเป็น โรงเรียนบ้านหนองตานา มีการประชุมชี้แจง คณะครู แต่งตั้งมอบหมายผู้รับผิดชอบ จัดทำโครงการยกผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเขียน การคิดเลขเร็ว และคิดคำนวณที่ครอบคลุมทั้ง 4 ด้าน ไม่น้อยกว่า 4 กิจกรรมต่อ 1 ด้าน ต่อภาคเรียน เช่น กิจกรรมภาษาไทยวันละคำสองคำ การอ่านคำพื้นฐาน การเขียน การคิดเลขเร็ว ท่องสูตรคูณ คิดคำนวณทั้งในและนอกชั้นเรียน จัดทำกำหนดการสอน เตรียมแผนการจัดการเรียนรู้ DLTV ใช้ใบงาน ใบความรู้ หนังสือเรียน แบบฝึกหัด ที่สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริม จัดทำสื่อการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน อ่านออกเขียนได้ จัดมุมหนังสือในห้องเรียน วัดประเมินผลการอ่าน การคิดคำนวณ รวมทั้งประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ให้แนะนำการอ่าน การเขียน คิดคำนวณที่บ้าน ทำให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณสูงขึ้นตามลำดับ โดยมีฐานข้อมูลสำหรับการเปรียบเทียบกับครั้งที่ผ่านมา นำข้อมูลที่ได้มาจัดทำสารสนเทศเป็นปัจจุบัน จัดสอนซ่อมเสริม เพื่อพัฒนานักเรียนกลุ่มเป้าหมายที่มีระดับคุณภาพปรับปรุง และพอใช้ จัดทำรายงานสรุปผลหลังการทดสอบ และประเมินทุกครั้ง พร้อมทั้งนำเสนอผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองตานา เป็นโรงเรียนต้นแบบห้องสมุดตามเกณฑ์มาตรฐาน สพฐ. มีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ จุดเน้นที่ 2 นักเรียนปฐมวัย มีพัฒนาการสมวัยทั้ง 4 ด้าน โรงเรียนบ้านหนองตานา มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน ที่สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย จัดมุมประสบการณ์เช่น มุมบ้าน มุมบล็อก มุมหนังสือ มุมวิทยาศาสตร์ มุมศิลปะ มุมธรรมชาติ มีการจัดสภาพแวดล้อมภายนอกที่เอื้อต่อการเรียนรู้และปลอดภัย โดยจัดให้มีเครื่องเล่นสนามที่สะอาด เพื่อความปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ตามบริบทของโรงเรียน เด็กเกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง โดยใช้กิจกรรมหลัก 6 กิจกรรมคือ กิจกรรมการเคลื่อนไหว กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เล่นตามมุม กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา เพื่อพัฒนาด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา มีการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โดยใช้วัฏจักรการสืบเสาะ เพื่อพัฒนาเด็กแบบองค์รวม มีการประเมินพัฒนาการเด็กเป็นระยะอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง มีข้อมูลพัฒนาการเด็กที่เป็นปัจจุบัน มีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ มีการตรวจสอบเปรียบเทียบค่าพัฒนาการของเด็กทั้ง 4 ด้าน อย่างเป็นระบบ มีแบบสรุปรายงานต่อผู้อำนวยการสถานศึกษา จุดเน้นที่ 3 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรการศึกษาประถมวัย โรงเรียนบ้านหนองตานา มีการประชุมชี้แจง มีคำสั่งมอบหมายงานด้านวิชาการ ตามความรู้ความสามารถ ความถนัดอย่างชัดเจน แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และงานวิชาการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ศึกษา วิเคราะห์ ข้อมูลพื้นฐาน ความต้องการของผู้เรียน ชุมชน ท้องถิ่น และหลักสูตรแกนกลาง จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ จัดทำหลักสูตรรายวิชา และหลักสูตรต้านทุจริต จัดทำปรับปรุง หลักสูตร ปี 2561 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ภูมิศาสตร์ และการงานอาชีพ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จนครบทุกชั้น จัดทำเครื่องมือตรวจสอบ ทบทวน และประเมินการใช้หลักสูตร สถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ สรุปเป็นสารสนเทศเป็นปัจจุบัน โดยมีแบบประเมินชัดเจน นำเสนอหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ ต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำประกาศ คำสั่ง ใช้หลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นำมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ไปสู่การปฏิบัติในชั้นเรียนจริง จัดทำวิจัยประเมินและติดตามหลักสูตร เพื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียน เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ Best Practice จุดเน้นที่ 4 จำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีความสามารถในการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน โรงเรียนบ้านหนองตานา จัดทำคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ การประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน ระดับห้องเรียนทุกห้อง อย่างน้อยเดือนละ2 ครั้ง ต่อห้องเรียน ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และเขียน ระดับห้องเรียนทุกห้อง ครูทดสอบการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน สัปดาห์ละครั้ง มีแบบฝึกหัด แบบประเมิน มีร่องรอยหลักฐาน แบบบันทึกการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนทุกห้อง มีกิจกรรมอ่านภาษาไทยวันละคำ หน้าเสาธง และกิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกคน เช่น อ่านนิทาน การ์ตูน วารสาร หนังสือพิมพ์ มีการพัฒนาส่งเสริมด้านการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน เป็นกรณีพิเศษสำหรับนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย โดยจัดสอนซ่อมเสริม มีการสรุปรายงาน ผลการประเมิน การอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน ทุกเดือน ทุกภาคเรียน จุดเน้นที่ 5 การใช้ DLTV และ DLIT ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านหนองตานา มีการจัดทำแผนงาน แนวทางในการจัดกิจกรรม ประชุมชี้แจง มอบหมายงาน ออกคำสั่ง ให้มีผู้รับผิดชอบ และดูแลรักษาระบบ และวัสดุอุปกรณ์ แนะนำชี้แจงการใช้ระบบการศึกษา DLTV DLIT ทั้งระบบออนไลน์และระบบออฟไลน์ นิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดูแลและรักษาระบบอินเทอร์เน็ตให้มีความพร้อมใช้งานตลอดเวลา จัดห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนการสอน
My name is Sayanan Sakhon Khan. My nickname is Idea. I come from บ้านหนองตะนา School.
จุดเน้นที่ 6 นักเรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน โรงเรียนบ้านหนองตานา มีการจัดกิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำในตอนเช้า ช่วงกิจกรรมหน้าเสาธง มีกิจกรรมในห้องเรียน สนทนาภาษาอังกฤษ ในชั่วโมงภาษาอังกฤษ สร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมวันคริสต์มาสเพื่อให้นักเรียนได้กล้าแสดงออกในด้านที่เหมาะสม และใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้อง มีการจัดการเรียนการสอนผ่าน DLTV ในชั่วโมงภาษาอังกฤษ ให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าคำศัพท์ และบทสนทนาผ่านระบบอินเทอร์เน็ต และหนังสือคำศัพท์ภาษาอังกฤษ Dictionary มีการจัดทำรายงานสรุปผล การทดสอบและประเมินทุกครั้งนำเสนอผู้อำนวยการสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมการสอนซ่อมเสริม เพื่อพัฒนานักเรียนกลุ่มเป้าหมาย จนมีผลการพัฒนาภาษาอังกฤษสูงขึ้นตามลำดับ จุดเน้นที่ 7 การประกันโอกาสทางการศึกษา เด็กด้อยโอกาส เด็กออกกลางคัน และเด็กพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองตานา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการออกเยี่ยมบ้าน สำรวจเด็กที่มีอายุถึงเกณฑ์ จากทร14 สำรวจสำมะโนนักเรียนในเขตบริการได้เข้าเรียนทุกคน โรงเรียนจัดทำแผนการรับนักเรียนในเขตรับบริการของโรงเรียน โรงเรียนแจ้งกำหนดการส่งเด็กเข้าเรียนให้ผู้ปกครองทราบ ตามแบบพท07 08 มีหลักฐานการคัดกรองเด็กพิเศษ ไม่มีเด็กออกกลางคัน เด็กยากจน เด็กเร่ร่อน เด็กด้อยโอกาส ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม มีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการเด็กพิเศษ เด็กด้อยโอกาส เด็กอัจฉริยภาพที่เหมาะสมและมีคุณภาพ แต่งตั้งคณะกรรมการรับนักเรียน ประสานกับผู้นำชุมชนในการติดตามเด็กในหมู่บ้านเข้าเรียน โรงเรียนตรวจสอบและติดตามรายงานผลการรับนักเรียนให้ต้นสังกัดทราบ จัดทำแผน IEP สำหรับนักเรียนเรียนร่วม ครูประจำชั้นจัดทำแบบฝึกสอนซ่อมเสริมนักเรียนเพื่อพัฒนาเด็กพิเศษ จุดเน้นที่ 8 โรงเรียนมีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านหนองตานาได้ดำเนินการ มีการประชุมเตรียมการก่อนการนิเทศ เพื่อสร้างความเข้าใจของผู้นิเทศ ตามขั้นตอน ระยะเวลา ตามที่กำหนด มีการวางแผนและจัดทำปฏิทินการนิเทศ อย่างชัดเจน มีเครื่องมือจัดหาอุปกรณ์ เพื่อส่งเสริมการผลิตสื่อตามความต้องการ ปฏิบัติการนิเทศภายในตามแผน นิเทศภายในห้องเรียน 100% โดยใช้แนวทางที่สพฐ.ได้ให้ไว้ 5 ขั้นตอน 1. ศึกษาสภาพปัญหาในปัจจุบัน 2. วางแผนการนิเทศโดยกำหนดแนวทางวิธีการพัฒนาด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาการ PLC และการศึกษาชั้นเรียนเป็นเครื่องมือพัฒนาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 3. สะท้อนและสรุปผลการนิเทศ 4. ปรับปรุงและพัฒนาดำเนินการ 5. สร้างเครือข่ายความร่วมมือระดับกลุ่มโรงเรียน มีบันทึกการนิเทศครูทุกคน ทุกห้องเรียน จัดทำ PLC นำผลการนิเทศไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จัดหาหนังสือที่ดีมีคุณค่าให้ห้องสมุด จัดหาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ให้แก่ครู สรุปรายงานการนิเทศอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จุดเน้นที่ 9 โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวิถีพุทธ
ข้อ 1ห้ามฆ่าสัตว์ ข้อ 2ห้ามลักทรัพย์ ข้อ 3ห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อ 4ห้ามพูดปด ข้อ 5ห้ามดื่มสุรา
โรงเรียนบ้านหนองตานาได้ดำเนินการตามแนวทาง 29 ประการของโรงเรียนวิถีพุทธ มีการทำแบบประเมินตนเอง 29 ประการ โรงเรียนวิถีพุทธ ปีการศึกษา 2563 มีการทำแบบสรุปข้อมูลประเมิน 29 ประการ โรงเรียนวิถีพุทธ 3 ปีย้อนหลัง มีตัวแทนนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 สามารถท่องศีลห้าได้อย่างคล่องแคล่วโรงเรียนดำเนินการให้มีการจัดการเรียนการสอนและสอบธรรมศึกษา โรงเรียนมีการประเมินตนเองได้ระดับดีต่อเนื่อง 3 ปี โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมไม่น้อยกว่า 6 กิจกรรม ในรอบการประเมิน มีการทำกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมทุกวันศุกร์ มีคำสั่งครูผู้รับผิดชอบ มีการร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามีการจัดกิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้า เคารพธงชาติ มีการจัดกิจกรรมนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียน มีการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ มีการจัดกิจกรรมวันไหว้ครู มีการจัดกิจกรรมวันปัจฉิมนิเทศ โรงเรียนผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ 1 ถึง 11 จุดเน้นที่ 10 การบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองตานาได้ดำเนินการศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาและความต้องการ ประชุมแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ แบ่งเขตรับผิดชอบให้นักเรียน โดยมีครูดูแลการทำความสะอาดของแต่ละชั้นเรียน มีแผนงาน โครงการ กิจกรรม ส่งเสริมการดำเนินงานที่ชัดเจน มีการจัดการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการบริหารจัดการขยะ และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน เพื่อสร้างความตระหนัก ให้ความรู้ความเข้าใจ และสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม ได้เข้าร่วมเครือข่ายรักษาสิ่งแวดล้อมกับสภาตำบล และเทศบาลโนนสัง ทำความสะอาด ขจัดลูกน้ำยุงลายในชุมชน และทำความสะอาดบริเวณวัด ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ โดยใช้หลัก 3R โดยจัดกิจกรรมคัดแยกขยะ เปลี่ยนขยะเป็นเพชรพลอย มีผลสำเร็จและความยั่งยืนของโรงเรียนปลอดขยะ จำหน่ายขยะที่แยกแล้ว และนำเงินที่ได้มาซื้อไม้กวาดเพื่อใช้ทำความสะอาดและปรับภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนให้ดูดี จนมีผลดีต่อสุขภาพของนักเรียน นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จุดเน้นที่ 11 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองตานาได้ดำเนินการจัดประชุมบุคลากร วางแผนการดำเนินงาน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามขั้นตอนดังนี้ 1. การรู้จักนักเรียนรายบุคคล 2. การคัดกรองนักเรียน 3. การส่งเสริมนักเรียน 4. การป้องกันและแก้ปัญหา 5. การส่งเสริม ดำเนินการตามแผนงานการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ครูประจำชั้นดำเนินการคัดกรองนักเรียน กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา กลุ่มพิเศษ การป้องกันและแก้ไขปัญหาโดยให้คำปรึกษา จัดกิจกรรมที่เหมาะสมให้กับผู้เรียน เช่น กีฬา จัดกิจกรรมดูหนังฟังเพลง จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมโฮมรูม เยี่ยมบ้าน กิจกรรมส่งต่อภายในครูประจำชั้น ส่งต่อครูแนะแนว ครูอนามัยโรงเรียน จุดเน้นที่ 12 โรงเรียนน้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านหนองตานาได้ดำเนินการจัดทำโครงการน้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ห้องเรียนอย่างชัดเจน และเป็นรูปธรรม ประชุมครู และจัดทำนโยบาย แผนปฏิบัติการเพื่อน้อมนำศาสตร์พระราชาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไว้ในหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียน และนำสู่ตัวผู้เรียน แต่งตั้งผู้รับผิดชอบดำเนินการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา โดยให้ครูทุกคนได้ปฏิบัติตาม มีกิจกรรมน้อมนำศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ห้องเรียนอย่างชัดเจน และเป็นรูปธรรม จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง จนเกิดสิ่งประดิษฐ์หรือผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยกย่องจากชุมชน และต่างโรงเรียน เช่น การทำอิฐตัวหนอน การทำขันหมากเบง การปลูกพืช เช่น ปลูกผักสวนครัว ปลูกดอกไม้จำหน่าย เลี้ยงสัตว์ และ เลี้ยงหมูป่า เลี้ยงปลาในบ่อ เพาะเห็ด และประดิษฐ์ชิ้นงานต่างๆ งานศิลปะมวยไทย ร้องเพลง มีแผนงานดำเนินการและมีการติดตามผลอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำปฏิทิน ปฏิบัติงาน มีผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม และมีผลการดำเนินการอย่างครบวงจร ภาพการปฏิบัติงานและแบบบันทึกผลการปฏิบัติตามกิจกรรม ครูให้นักเรียนถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จุดเน้นที่ 13 โรงเรียนจัดการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี หรือยุวกาชาดมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองตานาได้ดำเนินการประชุมครูและจัดทำนโยบาย แผนปฏิบัติการ มีคำสั่งมอบหมายให้มีครูผู้รับผิดชอบ จัดทำกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ ยุทธศาสตร์ และแผนพัฒนากิจการลูกเสือเนตรนารี จัดทำโครงสร้างการบริหารงานกิจการลูกเสือเนตรนารีที่เป็นปัจจุบัน มีห้องกิจการลูกเสือเนตรนารี พร้อมวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นที่เป็นปัจจุบัน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ตามโครงสร้างหลักสูตรลูกเสือเนตรนารี ทุกชั้นเรียน จัดทำสื่อหรือแหล่งเรียนรู้ที่เกี่ยวกับลูกเสือเนตรนารี ภายในโรงเรียนตามสภาพความเป็นจริง จัดทำมีแบบบันทึกรายงานการประชุมกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีที่เป็นปัจจุบัน จัดทำรายงานการจัดกิจกรรมการเข้าค่ายพักแรม ทั้งลูกเสือสำรองและลูกเสือสามัญ เข้าร่วมกิจกรรมทางลูกเสือเนตรนารีกับกลุ่มโรงเรียนตำบลโคกใหญ่ จุดเน้นที่ 14 โรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด โรงเรียนบ้านหนองตานาได้ดำเนินการประชุมวางแผนโครงการ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โรงเรียนมีการคัดกรองนักเรียนให้ปลอดยาเสพติดทุกเดือน มีการจัดทำมาตรการคุ้มครองและดูแลนักเรียนที่เสพติด มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมกำลังใจและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เช่น กีฬา การวาดภาพ เรียงความ พร้อมจัดรางวัลให้ มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ทั้งในชุมชนและสถานศึกษา มีครูแดมาสอนที่โรงเรียนให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งเสพติด นักเรียนปลอดยาเสพติดทุกคน หากมีนักเรียนติดยาเสพติด มีการส่งต่อนักเรียนเพื่อรับการรักษา จุดเน้นที่ 15 โรงเรียนจัดการเรียนการสอน Active Learning หรือ STEM ศึกษา หรือพิซซ่า หรือวิทยาการคำนวณอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองตานาได้ดำเนินการประชุมชี้แจง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ STEM ศึกษา หรือ Active Learning และนำสู่การเรียนการสอน ครูทุกชั้นจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนว STEM ศึกษา หรือ Active Learning และเชื่อมโยงทุกกลุ่มสาระ ครูทุกคนจัดทำวิจัยหน้าเดียวในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้เป็นรายบุคคล และชั้นเรียน ครูทุกคนมีแผนการสอน บันทึกหลังการสอน และการวัดประเมินผล ครูมีผลงานที่ประสบความสำเร็จชัดเจนอย่างเป็นรูปธรรม จัดทำรายงานผลสเต็มศึกษาหรือ Active Learning อย่างเป็นระบบ โรงเรียนบ้านหนองตานา ตั้งกลุ่มเป้าหมายบุคลากรทุกคนได้เข้ารับการอบรมสเต็มศึกษา และครูทุกคนมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ครบทุกวิชา โรงเรียนบ้านหนองตานาดำเนินการจัดการเรียนการสอนสเต็มศึกษา Active Learning วิทยาการคำนวณอย่างมีคุณภาพ ครบทุกระดับชั้น โรงเรียนบ้านหนองตานา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1 ขอขอบคุณท่านมาณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ